ก็สวัสดีพี่ๆนะๆเพื่อนๆนะครับผมวันนี้มาตกปลาที่คลองหนึ่งครับ คลองหนึ่ง คลองอะไรนะ คลองหลวง คลองหนึ่งคลองหลวงครับผม ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผมไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไม่รู้จะแห้วหรือเปล่าครับผมเขามาหาบกันนะครับแต่เราจะมาแห้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ บรรยากาศไม้ครับ สถานที่แคบนิดนึง ครับ มารอลุ้นรอชมกันครับผม เออมันต้องโขกงี้ดิ โอ้โห แรงดีจริงๆอ่ะปลาคลอง เฮ้ยต่อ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 อุ้ยหลุดนะโอ้ยมันหลังมันเกินไป โอ้เสียดาย
ตัวใหญ่ด้วย
หลังมันตรงนี้นึกว่าต่อไอ้หาไม้ลอยน้ำนี่หว่า
เสียดาย
เออ หลุดอีกแล้วมั้งหาย อืม ปลาไซส์นี้ไม่น่าตักนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพันสวิง <laughs> ปลาไซส์นี้ไม่ต้องตักแม่งแล้ว เนี่ยครับผมพอได้ไซส์ อ่าลูก ลูกค้ามาเหยื่อนะครับ เหยื่อสองโล โล เหยื่อสองโล แล้วก็ผงเร่งสองห่อ นี่ครับ ขายขายกัน
ผู้ปลามันลอยเยอะนี่
ปลาลอยพี่เดี๋ยวได้สี่ห้าแต้มแล้ว หกสิบร้อยยี่ร้อยห้าสิบเอ้ยใช่ป่าวะห้าสิบร้อยเจ็ดสิบเลย <laughs> ราคาเดิม ร้อยเจ็ดสิบ ไหน ปลาอะไรปลาอะไร ตัวใหญ่ไหม จัดดิ
ปืนไม่ได้เอามานะถ้าปืนมา
โง่ปืนอีก
ไม่ต้องตกเลยเนี่ย ถ้าเปือมานี่ต้องตกเลยอ่ะ ไม่ทำเพราะแรกผมเลี้ยวไปฝั่งโน้น
ปลามันลอยแต่เช้าแล้วพี่ อ่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบทอนสามสิบครับผม
โปรตีนเต็มเลย ครับ
ปลามันลอยมันเช้าอ่ะ ไหนข้ามกำแพง ลงลงก็จะปุ๊บไปเลยนะ กินแล้ว
กินตั้งนานแล้ว
เหรอ
ใช่นี่ผมไปมันตอดผม
วิ่งเลยอ่ะ ตอนนี้แน่นอนถ้าแบบเนี้ย
ใช่ ใช่ไหมพี่
เอาเลยครับ
เนี่ยไม่ใช่นี่พี่เข้ามาแล้ว
ตอนนี้แน่นอนแบบเนี้ยกินแล้ววิ่งอย่างเงี้ย
ไปทางไหนพี่
อันนี้พี่ศอกกลางเลย
นี่นะ
อ่า เอาเอากูอย่างนี้อีกแล้ว
แต่ประมาณเนี้ยผมอยู่อย่างเงี้ยคนเดียวรุด จะตักรุดจะตักรุด
ยาวด้วยนะ
มามาผมไม่ตักแล้วผม
มาพี่พี่ปล่อยให้ผมเลยก็ได้มาปล่อยพี่ปล่อยเลยโอเค ยาวจัด
โอ้โหโคตรยาว
อยู่ไกลก็มันจะหลุดนะเอาเนี่ยเห็นไหมหลุดพอดีเลย
วัดโอ้
ได้ครับ ใสสวย อ๋อ
ใหญ่ด้วย หวานไว้ก่อน สวายป่ะพี่ สวายป่ะพี่
นินนิน โอ้ไปเกาะอยู่ท่าไหนวะน่ะ หวานไว้เปล่าวะ โอ้เกาะข้าง
โอ้เกาะกลาง ใหญ่อยู่
โอ้มันต้องช้อนมันต้องช้อนมันต้องช้อนมันต้อง เอาขึ้นเลยได้ไหมเออมันต้องช้อน
โอ้
ถ้าช้อนในเรื่องใหญ่ หลุดแล้วเห็นไหม ก็จะมา
กว่าจะมา
หลับไปสองตื่น หลับหลับแล้วนะ
หนักจะไปแล้วเมื่อกี้พี่ ใจเย็นนะ ตัวใหญ่ด้วย
ได้เหรอหมุนมามั่งเกาะเกาะมาเกาะมา
ใช่ ตัวใหญ่อยู่นะพี่
ไปไหนเนี่ย
โอ้ไปแล้ว
โอ้ ดิฟดิฟไปด้วยโอ้โหมึงดิฟไปไหนเนี่ย มามามา ไปไหนวะ ดิฟดิฟดิฟ อ่ะ
ตรงนี้แล้วนะ
อ่ะ
โอ้ย อุ้ย อุ้ยติดข้าง
ติดเก็ตติดเก็ตหลุดโอ้เหลือปากแล้วเอาเอามาหน่อยเอามาหน่อยเอาเลยอันแหละ
โอ้ยพื้นที่บังคับ
พื้นที่
บังคับจัดเลย
ดิฟมาสักไกลเลย
เกือบหลุดแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้โหเล่นดิฟซะขนาดนั้น
มันดึงยาวแล้วนะ ไม่ช็อกแล้วอีก
หรือเปล่า พันข้างอะมั่ง
หนักหนัก ที่มันปลดอะไรงั้น
โอ้โหติดข้างมาหมวก ออกนู้นเลย โอเคจะล่วงน้ำไหมเนี่ย
ใส่เอ็นก็ได้
เอามาก่อนเออเอามาก่อนโอเคครับ
ครับ ใหญ่นะพี่ แดงหมด เหมือนรู้นะเห็นสวิงก็วิ่งออก
เห็นสวิงก็วิ่งหนี โอ้โห เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่เอาหน้าเฮ้ย
จับพันพอดีเลย
อะไรวะ
แต่ปลาไม่ค่อยลอยแล้วนะ วิ่งแล้ว รอดใต้แล้วครับ อ่าอ่าอ่า
โอ้ยยังไม่ออกเลย
เดี๋ยวอันนี้ยกร้อยเลยตัวเล็ก เอาเรื่อง <laughs> อุ้ยเอาเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
แล้วสองพัน
เออ จวดไปเลยนะเออ
สองพัน
อืม
จะตกแล้วหมด
ปลาอะไรวะ
กดเลย
ปลาตะเพียนเปล่าวะ
อุ้ยกดขนาดนี้
หวานหวานหวาน อืม หมับเขาให้ไปเอาไปก่อนเลยอ่า อันละ
สวย
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ตัวหนักแล้วนะ
อ้าว ครับได้อยู่ เก็บไม่อยู่ไม่รู้แล้วเก็บแล้วโอ้ย ฝนตกครับผมหนีหนีฝนกลับบ้าน โอ้โห ครับส่งงานเท่านี้ครับผม โอ้โห ได้ไปพอประมาณครับ ฝนไล่ซะก่อนครับ ฝนไม่ไล่นี่มีกว่านี้ โอ้ โอ้โหขอโทษ เรียบร้อย ทอดครับผม ตามด้วยผลน้ำปลามะนาว มีแค่นี้พอครับ